สวัสดีปีใหม่ครับ แฟนรายการทุกคนนะครับ ปีนี้เรากำลังจะไปสู่ปีกระต่าย ปีกระต่ายนั้นน่าจะเป็นปีที่คึกคัก แต่ดูท่าแล้ว เศรษฐกิจโลกนั้นจะถดถอย ดูท่าแล้วประเทศไทยคงจะแย่ เพราะว่าเราโดนโควิดมาสามปี เราถูกเรื่องของเงินเฟ้อจากสงครามยูเครน ก็ทำให้เราเหนื่อยขึ้นอีก และตอนนี้เรากำลังจะเจอโลกที่กำลังจะถดถอยทางด้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ ผมก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ในโลกเราที่กำลังจะมีปัญหานั้น เรามีความหวัง เรามีความฝัน ซึ่งจะทำให้เรานั้นมีความเข้มแข็ง มีความมั่นใจ และมีความมุ่งมั่น ผมอยากจะขออวยพรให้ทุกคนในปีหน้าที่เรียกว่าปีกระต่ายนั้น เรามีความฝัน เราไม่ประมาท เรามีการวางแผน และเรามีการบริหารงานอย่างรอบคอบ อย่างระมัดระวัง ผมก็เชื่อว่าเราก็จะประสบปัญหาน้อยกว่าที่เราไม่คิด และผมก็เชื่อว่าทุกคนนั้นสามารถที่จะบริหาร ในสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จของกิจการธุรกิจ แล้วก็ครอบครัวได้ เพราะว่าเราได้เรียนรู้ เราได้เข้าใจเรื่องราวต่างๆ จากสถานีวิทยุ FM เก้าสิบหกจุดห้า ซึ่งเป็นคลื่นแห่งความคิด คลื่นแห่งความรู้ ได้ถ่ายทอดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อทุกๆคน แล้วผมก็เชื่อว่าปีกระต่ายนั้นทุกคนจะได้รับผลกระทบน้อยลง เพราะว่าเราได้มีการคิดและวางแผนล่วงหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญ แล้วมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดปีกระต่ายที่จะถึงครับ โชคดีครับ